สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ ก็มาพบกับ เอ ไอ อีกตัวนะครับ เป็นที่รู้กันนะครับว่าอยากจะเรียนรู้ เอ ไอ ใหม่ๆนะครับ ก็มาที่ช่องครูวัยเก๋ากันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น เอ ไอ ใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ อาจจะไม่เชิงใหม่มากนะครับ แต่ก็ยังไม่เคยใช้เลย เดี๋ยวเราไปเข้าเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ เราจะเริ่มต้นใหม่กันเลยนะเนี่ย vivago dot เอ ไอ นะครับ อ่าโอ้โห เห็นไหมครับ ดูเอฟเฟกต์ดู ความน่าตื่นตาตื่นใจของเว็บนี้ก็ก็น่าจะนะเป็น productivity นะ with Gen เอ ไอ เดี๋ยวเราจะเอาแค่step แรกก่อนครับ แล้วเดี๋ยววิดีโอคลิปต่อวิดีโอต่อไปก็จะแนะนำให้เพิ่มอีก คลิกที่ try for free นะครับ แล้วคลิกที่ login หรือ register เลือก continue with Google เราก็ไปเลือกเมลที่เราต้องการ กรอก password ไป คลิกถัดไป นะเราเริ่มแบบ step step ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋าอย่างนี้เลยนะครับ คลิกดำเนินการต่อ ก็จะมาสู่นี้ว่า try pro สามสิบ วัน มาดูเขาจะให้ครั้งละ หนึ่งร้อย เครดิตนะครับ เดี๋ยวดูเงื่อนไขนะครับ ก็จะอันนี้ฟรี เนาะฟรี ก็จำนวนเท่านี้สองรูป gen ได้สองรูปห้าวินะครับห้าละห้าวินาที นี้เดือนถูกถูกมากนะครับสี่เหรียญ สี่เหรียญเนี่ยถูกมากเลยนะ ก็ถ้ายังไงก็ลองมาดูเดี๋ยว เดี๋ยวพอเสร็จจากนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาตัวนี้นะเพราะราคาถูกมาก แล้วสามารถที่ที่สำคัญคือสามารถที่จะ remove background ได้ด้วยนะ background วิดีโอด้วยนะครับ โอเค ถ้าสนใจก็ลองดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็กลับไปที่หน้าเดิมเนาะ อ่า พอเรามาสู่หน้านี้นะครับ เราก็มาเลื่อนเห็นไหมเขาจะมี ตัวตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ เราสร้าง สาม ดี ก็ได้นะ อ่า เดี๋ยวคราวหน้าสร้าง ตัวอักษรก็ได้ด้วย อ่าเดี๋ยวติดตามครูวัยเก๋ากันไว้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันไว้ จะมี เอ ไอ ดีๆ มาบอกท่านเสมอนะครับ อ่าเที่ยวนี้เราจะคลิกที่ Video Generation ครับเห็นไหมจะมี Image to Video Text to Video Remove Background เห็นไหม ทีนี้ถ้า Remove Background เนี่ย น่าจะต้องใช้เวอร์ชันเสียเงินนะครับ เดี๋ยวคราวหน้า เดี๋ยวคราวหน้าผมมาทำโชว์ให้ดู เพราะมีหลายคนอยากจะลบ background วิดีโอมากเลย ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เราก็จะลบได้ background เฉพาะภาพนิ่งใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาลบ background แต่เดี๋ยววันนี้เราจะเอา image to video นะครับ แล้วก็คลิกที่ upload image ผมก็ไปเลือกรูปนี้มาปึ๊บ เขาบอกว่า สิบหกต่อเก้า ก็จะเป็นแบบนี้เนาะเราสามารถที่จะเลื่อนได้ถ้าจะเอาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าเอาหนึ่งต่อหนึ่ง นะจะได้เต็มตัวก็ได้เหมือนกันเห็นไหมเก้าต่อสิบหกก็ได้ นะโอเค สมมติผมเอาเก้าต่อสิบหกเลยไหมเผื่อเอาไปใช้ใน TikTok นะครับโอเคผมเอาเก้าต่อสิบหกนะ แล้ว confirm ปึ๊บ แล้วก็รอสักครู่ใช้เวลาไม่นานนะครับ พอเรามาสู่หน้านี้ปุ๊บ เราสามารถทำให้ prompt ทำอะไรก็ได้เนาะ แต่เราถ้าเราไม่พิมพ์ prompt ดูซิว่าจะออกมาเป็นไงนะครับปกติถ้าเราพิมพ์ prompt ว่า walk กำลัง walking อะไรเงี้ยนะครับแต่เราบอกไม่ต้องเรา generate ดูซิว่าเขาจะนั่นเท่าไหร่เขาจะหักทีละสามสิบเครดิตเพราะนั้นเราก็จะได้ประมาณสามลูกนะครับเราคลิกไปเลยปึ๊บ โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเราจับเวลากันเลยนะ ว่าจะใช้เวลาสักเท่าไหร่นะครับ อ่ามาละนะครับ กำลัง กำลังเจนแล้วนะครับกำลังเจนละ มันก็จะขึ้นค่าเปอร์เซ็นต์ออกมาให้นะครับเขาบอกห้าสิบเก้าวินาทีเอง นะประมาณใช้เวลาประมาณ gen หนึ่งนาทีถือว่าโอเคเลยนะครับ สำหรับ gen ภาพนิ่งเป็นวิดีโอเนี่ยหนึ่งนาทีนี้ถือว่าโอเคเลย นะเดี๋ยวดูว่าครับว่าเขาจะออกมาเป็นไงอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของการลบ background นะ การสร้าง สาม ดี Animation นะการสร้างเอฟเฟกต์ตัวอักษร มาดูนะครับ Vivago ตัวนี้จะเด็ดขนาดไหนนะครับ เกือบครบแล้วนะครับตอนนี้ห้าสิบ หกสิบนาทีวินาทีแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแป๊บเดียว ครับ เหลือเก้าวินาที นะเร็วนะถือว่าโอเคนะครับสำหรับของฟรีอ่าเดี๋ยวเราลอง ลองเพจดูโอ้โหเห็นไหมครับ ยิ้มด้วยสวยโดยทับมือเห็นไหม โอเคกับลักษณะท่าทางการเดินก็ถือว่าโอ้นะครับ ก็ได้ห้าวินาทีนะเสร็จแล้วเรามาคลิกดาวน์โหลดตัวนี้นะครับปึ๊บ อ่าเขาจะบอกว่า no watermark เนาะกับมี มีลายน้ำอันนี้ไม่มีลายน้ำก็ต้องอัปเกรดนะเราก็เราก็เอาตัวนี้เพราะเราของฟรีคลิกเข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็รอสักครู่ครับ <coughs> รอเข้าดาวน์โหลดก่อน อ่าเสร็จเรียบร้อยเราเปิดดูก็ได้นะครับปึ๊บ เออเห็นไหมครับ โอเคนะครับโอเคนะครับถือว่าสวยงามพอได้นะพอได้นะ โอเคเป็นไงบ้างครับ ถ้าถูกใจอย่าลืมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าคอยกดติดตามไว้นะครับมี เอ ไอ ตัวนี้ดีๆ ของของตัว Vivago ด้วยแล้วก็ เอ ไอ ตัวอื่นด้วยนะครับถ้าไงช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันนะครับสวัสดีครับ